Conditions very iffy, but they're going anyway.
ดูมึงดูมึงดูมึงดูนะดูนะ มึงดูนะมึงดูนะมึงดูดีๆมึงดูดีๆมันจะขึ้นแล้วมันจะ เรียบร้อย
ข้างหลังหมดแล้ว
จับหมดแล้ว
โอ้ยเฮียกูว่าทำไมกูเดินไม่ได้กูก็ยิงต้องหลายทีสัตว์มุดดินอยู่
พี่เฮียหนูว่าพยายามจะมีบทเยอะแล้วนะ
นานโอ้โหมึงดูสายล่างตรงนี้มึงเห็นไหม
มันมีแต่ตัวไม่ได้เก่งเลย
ก่อนขี่มายัง
อยู่ไหน
ทางเข้าสามเนี่ย
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
ไม่เข้าแล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
กูขอฆ่าบีกูชอบ
เฮ้ยเหี้ยมันยิงกูสวน ไปเข้าไปฆ่ามันให้หมด
ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะปามีด
หมดยังวะ เดี๋ยวไปปัดปัดกูปัดกู
มันสิเลือกกูว่าแล้ว
โอ้ยสตาร์ซีด
ปัดกูหน่อยดิ อย่าหวั่นไหวอย่าหวั่นไหว
โดนสตาร์ซีดแล้วตามเคลียร์แล้วหน่อย
หมดแล้วหมดแล้ว
ดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามา
ยิงแล้วหมดแล้ว
โอ้โหระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ยมึงดิสกดเฮ้ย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 เออกับเออ
หมดแล้วข้างหลังหมดแล้ว
หมดหมด
ทำมาทำมาทำมา
แกแมงดาเนี่ยตอง
สตาร์ซีดมันหายไวจังวะ
เรามุดเข้าไป
ไอ้เหี้ย
หลุดเข้ามาได้ยังไงวะคนเดียวไม่รู้
เหี้ยแม่งสโลเลยระเบิดเมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้หน่อยครับ
โอ้แหลกไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมมันแหลกมาก
ไปเข้าดงมาแล้ว
จับทั้งดงจับทั้งดง
เข้าดงมาแล้ว
ไปไปไปเข้าเลย
บัตรลัดแล้วบัตรลัดแล้วทับเข้ามา คุยไม่มีเลน
ยิงไปแล้วหมดแล้ว
ไม่ มันเดินไม่ได้อ่ะ
ค้างอุด
ค้าง
ก็มาวัดหน่อย
วาร์ปเซฟให้หน่อยที่เซฟหน่อยครับ
กระทืบบัตรไอ้กระทืบซ้ายออกให้หน่อยครับ
กระทืบหน้าวาร์ปเลยครับ
วางเข้ามาเลยคนในดงอยู่
เฮ้ยมันกันไหนวะ
เอาสอง
เต็มเลยรีบเข้ามาเร็ว
ช่วยกูด้วย
ค้างอีก
ชิบหายโดนเฮล
หมูเข้ามาเลย
ตายตายตาย
ตาย
มาแล้วหมดแล้วตอนทำอะไรครับ
นี่แหละหน้าวาร์ปนี่แหละยิงแล้ว
หมด
โอ้ค้าง
บักกี้หน่อยแบงค์กดกี่มาเดี๋ยวพี่เหยียบ
อยู่แล้ว
โอเค
นี่ยิงรูตายเข้าให้หมดเข้าให้หมดเข้าให้หมดเข้า
อ้าวเสีย
ระเบิดสวนแทงเข้าไปแทงเข้าไปแทง
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
คนยังดงแล้ว
ลบซ้ายเอาก่อน
แจกแจกยุแจก
ได้แล้วพ่นได้แล้วพ่นได้แล้ว
ยิง
ค้าง
เข้าหินเลยนุ
หมดแล้วหมดแล้ววัน
เข้าหินเข้าหิน
เฮ้ยติดไอ้นี่ไดมอนด์
เร็วเกินก็
เฮ้ยหินไว้ที่หินที่หิน
อุบัติรัดหินแล้วเร็วๆมาเร็ว
ก็ไป
เอาเลย
หินดิก็ไปหินดิพายุตรงคาฟ้าให้ด้วยพายุนะตาย
ในกลุ่มโดนจับนานแล้วครับ ตัว3ตัวละ
ลงเล็กเลย
นิ้งเครื่องหน่อยนิ้ง
ดันออกเลยดันออกไปปิดธง
ปิดธงอยู่
เฮ้ยเข้ามาในหินก่อนให้มันเข้ามาใหม่
เฮ้ยไม่ดันออกไปเลยดันออกเอ้ยระเบิดในกลุ่ม
เฮ้ยสล็อตเติมสล็อตเติม
ดันออกดันออกปล่อยสล็อตกันปล่อยสล็อตกันจะได้มันไปฆ่ากบไปฆ่ากบ
คุย
กบมากบมา
หมดละข้างหน้า
ดันออกไปฆ่ากบดันออกไปฆ่ากบให้หมด
หมดแล้วกบอ่ะ
ดันออกไปเลยดันออกไปเลยดันออกไปเลย
ให้กูปลดอะไร
เฮ้ยหนิงเครื่องหน่อยดิ
กันสามให้มันกันสามให้มันกันสามกันสาม
เดี๋ยวโดน
พออย่าออกอย่าออกสองอย่าออกสองกันสามกันสามแล้วเดี๋ยวให้สล็อตมันตั้งโซนแล้วเดี๋ยวเราดันเข้าต่อ
สล็อตดันเข้าหิน
เอ้ยสล็อตดันเข้าหินไปฆ่ามันต่อไปฆ่ามันต่อเร็วเร็วเร็ว
แจกหน่อยยุงแจกหน่อย
แตกมากเลย
เคลือบเกหน่อย
เดี๋ยว ตัวข้างหลังมันยิงโคเมดที่อะไรเนี่ย
เร็ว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 
เฮ้ยบากี้ไว้หน่อยบากี้
ไอ้ชัดใครยิงหายวะ
ผมนี่
น้อง
กี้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 
กี่หน่อยดีวะ
ในกลุ่มในกลุ่มโอ้โหโดนยิงคืนไอ้เหี้ย
ทำไม
ในกลุ่ม
ตัวโดนปลด
ระเบิดนะระเบิดนะโอ้ย
สมบัติในกลุ่ม
โอ้ยจะจับตามโดนบัตรลัด
18อัพดีเซเตอร์
อ๋อคนเฮียอะไรคนเฮียอะไร
โอ้ทีทีปิดหน้าบ้านหมดแล้วจบแล้วมึงข้างในมีให้เล่นไหม
โอ้ยสบายใจโดนบัตรลัด
โอ้ย
เฮ้ยเร็วๆนุกเร็ว
ๆเอาดิปิดธงยางปิดธงยางปิดธงยาง
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วตีเลย
ข้างในหินเป็นไงข้างในหินเยอะไหม
นุกเดี๋ยวไม่ได้
เขาอยู่ไม่ใช่หรอ
อยู่พูม่าขึ้นอยู่
จับหน้าวาร์ปจับหน้าวาร์ปหน่อยจับหน้าวาร์ปแล้วดันเข้าไป
เร็วเร็ว
โอ้ย
จับหน้าวาร์ปแล้วดันเข้า
หุ่น
แหลกว่ะ
กันแลนให้หน่อย
ตัดไปแล้วเข้าดิเข้าดิเข้าดิ
นาวาโดนจับ
หมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วรีบเติมมา
ยิงหมดแล้ว
ไม่ใส่โลก
หมดแล้วหมด
หมดแล้วหมดแล้วเพื่อนเอ้ยมันหมดแล้ว
มันโคตรแหลกเลยว่ะ
ปิดธงนะปิดธงนะ
ปัดให้หน่อยปัดให้หน่อย
โอ้คุยโดนระเบิดอีกแล้วระเบิดมันเยอะไปปะ
แม่งเกือบ
นี่ยังปิดไม่ได้เหรอเนี่ย
รีบเติมมาก่อนรีบเติมมาก่อนอย่าให้มันกันหน้าวาร์ปได้ โอ้โหผมเอ้าทำไมต่อยไม่ตายวะ
เข้าดิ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 เข้าสอง แลนไหนแลนแลนหน่อยดิแลน
อะตอมรถไล่หน่อยเราย่าง
โอ้ยเห็นแล้วแจกเอบีรถไล่ด้วยได้ไหมเนี่ยไม่มีบัฟอะไร
ปิดธงแล้วขอบากีเนาะ
เอ๊นั่งทำไมลูกดิ
อยู่ในหลุม
เดี๋ยววิ่งหนีครับได้โปรด
เอบีรถไล่
ยิงไปแล้ว
ขอร้อง
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วแล้ว
ปิดแล้วจะปิดแล้วจะปิดแล้ว
เร็ว
เติมไวมันเติมไว
มาพายุให้ด้วยพายุให้ด้วย
ลีโนมาหลัง
โดนไล่ที
ดันออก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 
เอบีหน่อย
บัตรลัดให้หน่อยบัตรลัดให้หน่อยบัตรลัดจุดเกิดให้หน่อย ไปดันออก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 ให้มันกันต่อมันจะได้มันไป
ชุล่าไม่ก่าที่หาย
ดันออกดันออกดันออก
อยู่ไหนวะ
กี่ครั้งไม่ดิ
นั่งทั้งกิวนุ๊ก
ยิงไปแล้วโค้งอ่ะยิงแล้ว
มันจะหนีมันจะหนีออกมาเร็วๆมันจะหนี
เฮีย
เล่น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 หน่อยเล่นหน่อย
แลนแลนแลนทับ
พายุพายุเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ต่อไปไหนวะกระทืบพื้นหน่อยดิกระทืบพื้นหน่อยเรายังกาก็ได้
มาบ้านหน้าบ้านมาจะจับ
ให้คนให้หน่อย
มีอำนาจป่ะใครมีอำนาจไล่เลย
เดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวไล่ให้
มันจะดันเข้าอ่ะ
แม่งจะดันเฮ้ยไม่เอา
หมดแล้วหมดแล้ว
พ้นแม่งก๊อฟพ้นมัน
เดี๋ยวเราอยู่ในบ้านเหรอเบคแป๊บนึง
ดันออกดันออกดันออกฆ่าหมดแล้วดันออกเลยดันออกดันออก
ลีโนเต็มหน้าบ้านเลยนะ
พี่ครับ
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้เล่น
เล่นตรงคาฟ้า
เข้าไปฆ่าตรงคาฟ้าก่อนเข้าไปฆ่าตรงคาฟ้าก่อน
ตีหินปะเนี่ย
ไม่ตีไม่ตีดันออกอย่างเดียวพอเอาหนึ่งเลยเอาหนึ่งเลยหมดแล้วหมดแล้วเอาหนึ่งบัตรลัดไว้บัตรลัดไว้
จับ
บัตรลัดไว้บัตรลัดบัตรลัดทงไว้ ไปหนึ่ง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 ไปฆ่าเรโน
ด้วยเรโนอยู่หน้าบ้าน
ไปหนึ่งเลยออกหนึ่งเลยออกหนึ่งเลยออกหนึ่งเลย
พวกกูมาใหม่ดีกว่านะ
ตอมของแก๊งหน่อย
โนอยู่หน้าบ้านนะ
มาเร็วเร็วเร็วออกหนึ่งมา
เดี๋ยวกูจับให้หน้าบ้านใช่ไหม
แบงค์ไป
เออจับเลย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  ดันออกดันออกแลนแลนแลนดันออกไปดันออกไปดันออกไป
โอ้ติดทรายว่ะเพื่อน
โอ้รอด้วย
รถไล่หน่อยยุงรถไล่หน่อย
ต่างยังวะ
โอ้ตายเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
กี่
โอ้
เฮียเฟิร์สคลาส
ข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะ
อุ้ยเฮียโดนเฟิร์สคาร์ทน
มันกดธงมา
หน้าบ้านเข้าเลยหน้าบ้านเข้าเลยครับหน้าบ้านเข้าเลยหน้าบ้านเข้าเลย
ไอ้นุกไล่คนด้วย เมียมหน้าไล่คน
จับเฟิร์สคาร์ดดิจับ
อ๋องไล่หน่อยดิอ๋องทั้งอ่ะใครก็ได้ไล่หน่อยดิ ไล่คนไม่ออนอ่ะไล่ไปเลย ต้องไล่นอกบ้านต้องไล่นอกบ้าน
โอเค
ไอ้นุกมันจะดันเข้าชั้น3แล้วไอ้เนี่ยสล็อตอะ
เออให้มันดันไป คาหน้าบ้านให้หมดคาหน้าบ้านให้หมดไล่ยัง
หน้าบ้าน
ยิงหายไปครึ่งกิวแล้ว
เข้าเลยสองเข้าเลยสองเข้าเลย
รถเบรกเลยครับหน้าวา
จับแล้วจับแล้วด้านซ้ายจับแล้ว
หน้าวับ
เก็บหน้าวาร์ปก่อนเก็บหน้าวาร์ปก่อน
อยู่รถหน่อยไอ้ยุงรถหน่อย
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วเข้ามา
เรโนเติมนะเรโนเติมอยู่นะ
เนี่ย
โอ่งโดนขี้ใต้ห่าเลยกู
เฮ้ยหมดยังสองหมดยังปิดธงปิดธง
หมูเล่นดีโวล่ะ ซอนไม่ใช่
ปิดธงปิดธงปิดธง
โอ้ยมันหน้าบ้านเยอะหน้าบ้านเยอะมาช่วยหน่อยเร็ว
ไปอีกแล้วเหรอ
ขายหมดขายหมดไปหมดหมดหมดดันออกหนึ่งดันออกหนึ่งไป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 แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปจับบอล
ขอเครื่องหน่อยขอเครื่องหน่อยนี่เจเนเนี่ยขอเครื่องหน่อยไอ้นิ้งขอเครื่องหน่อย
ปิดธงแม่งก็ได้มั้ง
ต้องปิดไอ้เหี้ยดันอย่างนี้แหละเข้าออกเลยแหละ
เออเนี่ยไล่ฆ่าแม่งหน้าหลังให้หมด
เดี๋ยวรอบางทีด้วยดิ
จับแล้วใช่ไหมเอา
มันหมดแล้วเหรอนุก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ยิงไปหายเยอะแล้ว
ไม่ได้
เอาโอ้กูอย่าขาด
โอ้ยกูไลซิ่งก่อนเข้าบ้านอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
สัตว์โดนเหี้ยโดนพ่น3 ทีตายเลยไอโรเบิร์ตไอเหี้ยอะไรนั่นน่ะ แล้วมาคุยไอสัตว์
โรเบิร์ตดาวนี่อะนะ
โอ้ยข้างบนเยอะบน
ยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยเอาโอ้คิลเลอร์ไหนดีแม่งเอาลงหลุมแล้วเร็ว
โอ้โหแม่งลงหลุมอีกโอ้โหกู
จับไปก่อนแล้วกัน
จากทีครับ
แอนหลุมมันซ้ำแอนหลุมมันซ้ำแอนหลุมมันซ้ำ
มันหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ลงเล็กรัวๆเลย
หมดแล้ว
หมดเข้า
เอบีมูหน่อยครับมักกอกอยู่หรือเปล่าหน้าบ้าน
ด้านขวาเยอะกว่าด้านซ้ายนะจับด้านขวาก่อน
ไปเข้าเลยเข้าดิเข้าดิตรงข้างหลังเข้าดินะส่งเข้าดิเข้าดิ
อย่าเพิ่งทำมันอย่าเพิ่งทำมันกิโยคนเนี้ยผมจะให้มันหินเจ็ดใส่ผม
เฮ้ยเร็ว
มันมีหินเจ็ดด้วยเหรอ
ไม่ใช่รูนนะผมมาให้ผมภูมิมาให้
ภูมาหน่อยภูมาหน่อย
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
ไหนจะมา
เจ็บ
ตาย
ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยดันขึ้นไปดิตรงเนี้ยดันขึ้นไปดิ
กูอยู่คาฟ้ามันเนี่ย
ตีหินหน่อยตีหินหน่อย
ปิดเปิดกี่ไม่ได้ ถังเดินกลับมาเอาอ๋องหรือถังเนี่ยเดินกลับมาเอา
กลับมาแล้ว
เออ
กูเข้าหินแล้วไอ้สัตว์กูไม่สนใจแล้ววิ่งเข้าหินเลยวิ่งเข้าหินทั้งหมดไม่ต้องตีแล้ววิ่งเข้าหินไม่ต้องฆ่าไม่ต้องฆ่าเข้าหินเข้าหินไม่ต้องฆ่าไม่ต้องฆ่าเข้าหินเข้าหิน ต้องฆ่าไม่ต้องฆ่า
เรียกดิ เรียกดิ เลขสวย
เทียมเสก
ได้
กูบอกแล้วให้ดูเข็มนาฬิกา
แจกหนักดิวะ
เออแจกหนักดิวะ
แจกหนักดิหัวกิ้ว
ไม่แจกนี่งดวอแล้วพอแล้ว
หัวกิ้วแจก 100M ครับ
โอ้ยจัดอยู่ว่าหัวกิ้วโหปีใหม่ทั้งที่บันคนละกล่องสองกล่องก็ยังดี
เลข9ถึงเลข12อ่ะจะขึ้นมาบนแท่นนุก
สองจอ
ใครแกล้งตายวะ
หันหลังถ่ายรูปด้วยนะ
โอ้ยเฮียไปเถอะพอแล้วถ่ายแค่นี้แหละปวดใจสัตว์
ต้องขายไปบ้าน
รับตังค์ไปรับตังค์ไปกิ๊บไปกิ๊บ
แจกอะไรกันวะ
ไม้บอสอะดิ
เออแม่งโคตร
เป็นล้านเลย
มาดิมาดิแทงให้แล้ว
แทงแล้วเนี่ย กูไปแล้วเดี๋ยวกูมากินข้าวก่อนเฮ้ยของใครยังไม่ได้เดวเดี๋ยวรอเดวด้วยนะเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงเฮ้ยตายแล้วชุดไม่หายด้วยไอ้สัตว์
เคดีรถ
วับเรือล่มหน่อย
เดี๋ยวมีบอสอะไรบ้างวะ
อ้าวดาบสายไฟไม่ได้ตังค์เหรอวะแล้วเลยไปได้ไง
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวมากิฟมาที่กิฟมาที่กิฟ
นอนกันเกลื่อน
แล้วใครยืนแทงบอสอยู่วะ
มันใช้ skill ไม่ได้
เฮ้ยอย่าลากคนลงมาดิ
ไม่ตายนี่
ไอ้ก้องซิดด้วยก้องอย่าให้มันฆ่า
เนี่ยมันยังไม่ตายเลย
กู skill ไม่
ลิงหน่อยโอ้แม่งวอเตอร์บอลกูกระต่าย
บักกี้ไปไหน
User disconnected from your channel.
ไอเอ็กกระทุบหัว
ชุบหน่อยชุบ
มาให้หน่อยดีครับ
โอ้โหอดเปอร์เลย
บอสงูแดง ดันปิรันย่า